สวัสดีครับ คุณยายเป็นไงสบายดีไหมครับ
จ้า
โอ้โห
สบายดีจ้า
ลูกหลานมาจากกรุงเทพมาแวะเยี่ยมเยียน
เอาเก้าอี้ไม่นั่งแน่แม่ม
โอ้บ่เป็นหยังครับนั่งจังซี่ก็ได้คนกันเองบ้านเฮา
บ่ค่ะยายนั่งทั้งแคเลยยายนั่งทั้งแคได้เลย
โดดๆจังมาปีใหม่ก็บ่ได้แวะเยี่ยมเยียนยายเนาะ นี่ก็ มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็แวะเยี่ยมได้จังหน่อยกันนะ บ้านโน้นสีคูณเฮาโอ้ยลูกหลานอยู่นี่หยังสิมาไหว้คุณยายบ่ได้ซื้อหยังเตรียม เอามี เล็กๆน้อยๆจากน้ำใจจาก ลูกหลานดวงดีที่พี่โชคนี่นะ
จ้า
มาฝากคุณยายพอได้ข้าหมากครับผู้เนาะ
จ้า
อยู่ดีมีแห้ง
ไหนไหนไหนผู้ใดอยู่
จ้า
อยากให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
นั่นน่ะ
จ้า
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไส้ลูกหลานไปโดนๆ
สาธุจ้า จ้า สาธุเด้อเจ้าผู้สัตว์ทากวางนำเงินมาให้ยาย
ครับ รับพรคุณยายพร้อมๆกันนะครับเด้อ
ยายให้รับเร็วคุณแก้วตอบสนอง ข้อหนึ่งนั่นให้เจ้าห้องห้องเอี่ยมเทียมพระจันทร์ใจซอง ข้อสองนั่นเจ้าอย่าได้ต่อยตำตุกทุก ให้สนุกในกายให้สบายในใจ ให้ว่องไวในเมีย นอนหลับเจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นเจ้าได้เงินแสน แบนมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่ามาพาน ม่านให้อย่ามาต้องเคาะเข็นให้หนีเว้นหลีกไกล สร้างบุญใหญ่เจ้าอย่าคอยสร้างบุญน้อยให้เจ้ากาย เฮ็ดอันใดก็ให้รุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างให้เพิ่มพูนหนุนทรง ไปทางไหนมาทางไหนให้พี่มีผู้หักผู้นับถือหา อย่าได้ทุกข์อย่าได้จนกินอย่าบกจกจะลง ให้อายุวันโนสุขังพลัง เดินทางตลอดปลอดภัยสองขอบทาง มีแต่ดอกไม้เงินดอกไม้คำพุ่นเด้อ อายุวันโนสุขังพลัง
ครับขอบคุณครับ
ลำด้วย
ก็ พรใดที่ยายให้มาก็ขอให้ย้อนกลับไปหายายเด้อไปใส่ก็ให้ ปลอดภัยตลอดให้สุขภาพแข็งแรงหลานให้พรบ่เก่งดอก
จ้า
<laughs> สาธุอายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไทรลูกหลานไปเรื่อนโดนนะลูกหลานจากได้มานะครับผม
ให้ดอกหาลืมมันก็ลืมจังวะ จ้า
ครับโอ้ยแน่นอนเลยคำให้พรคุณยายบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องใช้ได้เลยทีเดียวครับผม